มื้อนี้สิมาเว้าถึงโทษของการเล่นการพนัน องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสไว้จั่งใดแหน่ การเล่นการพนันบางคนก็มักเด้ เล่นมันนับนับบ่ได้ยอมเล่นการพนันเด้ เล่นหวย เล่นโบก เล่นไพ่ เล่นไฮโล เล่นตีไก่ แม้กระทั่งการละเล่นต่างๆ ที่เจ้าได้เสียเงินเสียคำจัดเป็นการพนันเป็นการแข่งขันเนี่ยนะ มีโทษทั้งหมด ดังนั้นพระพุทธเจ้าเพิ่นตรัสไว้จั่งใดเรื่องโทษของการเล่นการพนัน เป็นจั่งใดแหน่ เอาละสิมาเว้าให้ท่านทั้งหลายได้ฟังโดยยกพระสูตรขึ้น ครั้งหนึ่งพุทธเจ้าตรัสกับคฤหบดีบุตรท่านหนึ่ง พุทธเจ้าตรัสว่าคหบดีบุตร โทษในการประกอบเนืองๆซึ่งการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทมีหกประการ หนึ่ง ผู้ชนะย่อมก่อเวร ญาติโยมทั้งหลาย คนใดเล่นการพนัน คนชนะมักสิก่อเวร ด้วยเช่น เวลาเฮาเล่นโบกเล่นไพ่เล่นไฮโลหรือเล่นหยังก็แล้วแต่เฮาชนะ การชนะนั้นเฮ็ดให้คนชนะรู้สึกฮึกเหิม รู้สึกว่า อุ้ย เฮามีชัย เฮาต้องไปเหยียดหยามไอ้คนแพ้นั่นนะ ก่อเวรเด้โยมเริ่มก่อเวรแล้ว ก็ไปเว้าเหยียดหยาม คนจังมึงมันกระจอกนะ คนอย่างมึงมันสิสู้ไผได้ บักขี้แพ้ บักนั่นบักนี่ ไปเว้า ก่อเวร พอก่อเวรเสร็จ โยมคิดว่าคนที่รับฟังคือคนแพ้เขาสิยอมบ่ยอม เขาก็บ่ยอม ก็เกิดปัญหา คนชนะฮู้ว่าเจ้าของมีกำลังวังชา มีสติปัญญา อ่า ที่สิเอาชนะเขาได้ มีกำลังสิสู้เขาได้เนี่ย แล้วเจ้าก็ไปก่อเวรเขา โดยการไปดูหมิ่นดูถูกเหยียดหยามเขาเนี่ย อันนั้นนะคือโทษของการเล่นการพนันข้อที่หนึ่ง ข้อที่สอง ผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไป นี่พระพุทธเจ้าเราบอก ผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไป คนเล่นการพนันแพ้ก็สิเสียดายเงินเด้ผู้ลางคน เล่นโบกเล่นไพ่เล่นเลข สังเกตเอาแค่เลขเนี่ยยอมเล่นเลขเล่นหวยเนี่ย การพนันระ ระดับเบื้องต้นเนี่ยที่ถือกฎหมายเนี่ยนะที่เล่นเล่นกันอยู่เนี่ย โอ้ย งวดนี้บ่ถืองวดใหม่แก้มือเบิ่น <laughs> งวดนี้บ่ถืองวดใหม่แก้มือ ซื้ออยู่หั่นล่ะ ตั้งแต่เจ็ดขวบยันห้าสิบปี <laughs> ก็บ่ถือนำเขาจักเทื่อ แก้มือไปเรื่อย แก้มือไปเรื่อย เจ้าของ เอาเงิน ไปเสีย ไอ้ตอนที่ซื้อน่ะบ่มีปัญหาดอก เออ เพิ่นว่า เศร้าวุ่นวาย เออเศร้านี่วุ่นวาย สายนี่เริ่มสิรู้สึกตื่นเต้นเย็นนี่นั่งเศร้าเลยได้คนซื้อเลขเนาะเศร้าวุ่นวายวุ่นวายแล้วเรียนหาเลขหมดมื้อเนาะ <laughs> ผู้นั้นผู้นี้วุ่นวายให้ฮอดพระผู้ลังคน ฮอดวันที่สิบหกวันที่สิบห้าโทรมาหาพระโลดกิ้งหลวงพี่นอนยังยังเอาคือบ่นอนเอาเป็นยังไรโยมเอานอนเอาเลขแน่มื้ออื่นวันที่สิบหกมื้ออื่นวันที่หนึ่ง <laughs> ผู้ลังคนก็มีเห็นบ่ เศร้าวุ่นวายสายตื่นเต้นนะโอ้ยตื่นเต้นละเนาะขาน้อย <laughs> ตื่นเต้นได้สอกตัวใดพอแรงมานางหนาเศร้าง้อยเสียดายเงินที่เจ้าของซื้อเลขไปโอ้ยกูหูจังซี่กูซื้อตัวนี้ดีกว่าผู้ลังคนว่าซั่นเห็นด่ะ ก็เสียดายเงินเสียดายข้ามซื้อปลาทูตัวนึงเสียดายแล้วเสียดายอีกโอ้ยเห็นซ่องปลาปลานี่คิ้วปันกี้เกิดผลผู้ลังคนนั่นแต่ซื้อเลขซื้อหมดเป็นพันหมดเป็นหมื่นบ่เสียดายจักหน่อยผู้ลังคนเห็นบ่โยม อ้าว สองผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไปนะเล่นอีหยังก็ตามถ้าแพ้เราสิเสียดายเงินทันทีละ ประการที่สาม ย่อมเสื่อมทรัพย์ในปัจจุบันถ้าเจ้าติดการพนันเจ้าสิเสียทรัพย์ สิเสียทรัพย์ถึงเจ้าเก็บไว้ในปัจจุบันมีแสนเสียแสนมีหมื่นเสียหมื่นมีล้านเสียล้านผู้ลางคนเสียหอดบ้านเสียหอดไร่เสียหอดนาเสียทรัพย์สินเงินทองที่มีในปัจจุบันจากการเล่นการพนัน แห่งเล่นก็แห่งติดแห่งติดก็แห่งเล่นแห่งแพ้ก็แห่งเล่นแห่งแพ้ก็แห่งยืมยืมไปยืมมายืมจนเป็นหนี้เป็นสินต้องเอาบ้านไปจำนองต้องเอาที่ไปจำนองโอ้ยสารพัดสุดท้ายเมิดทรัพย์สินเงินทองไกลย้อนการพนัน เพิ่นใส่คำว่าเล่นบ่ได้ใส่คำว่าเอาจริงเอาจังคือจังเล่นเลขเล่นไพ่เล่นอิหยังก็แล้วแต่เพิ่นใส่คำว่าเล่นฉะนั้นคันเล่นเนี่ย เจ้าก็เล่นให้มันม่วนก็บ่มีปัญหาผู้ลางคนเล่นแล้วเครียดกับการเล่นเนี่ยพังหมด นะเพิ่นบ่ได้ให้เอาจริงเอาจังอ้าวต่อมาเด้อข้อที่สี่ ถ้อยคำของคนเล่นการพนันซึ่งไปเว้าในที่ประชุมฟังบ่ขึ้น เขาเจ้าเป็นคนมักเล่นการพนันเจ้าไปเสนออีหยังให้คนอื่นเขาบ่อยากสิฟัง อ่าอย่างเช่นเจ้าอ่ะบอกหมู่หมู่บ้านนี่ต้องอ้าวต้องทำเศรษฐกิจจังซั่นจังซี่มีแบบนั้นแบบนี้ตรงนี้น่ะเขาบ่ฟังเจ้า โอ้ยข้อยว่าบ้านนี่คนต้องมีศีลมีธรรมเจ้าเล่นการพนันจะสิไปสอนหยังเขาได้ แต่ตัวเจ้ายังสอนเจ้าของบ่ได้แม่นบ่โยม สิไปปรึกษาสิไปเว้าหยังแต่เจ้าของยังสอนเจ้าของบ่ได้ คำเว้าของคนเล่นการพนันนี่ฟังก็บ่ค่อยขึ้น ฟังบ่ค่อยขึ้นเพราะว่าเจ้าของติดการพนันฟังแล้วมันโอ้ยมันจังไดดอกคนก็สิยิ้มแย้ๆใส่นะแบบเนี้ยยิ้มยิ้มปากข้างเดียวอะนะ นั่นล่ะเป็นจังซั่นนั่นคือเล่นการพนันคำเว้าฟังบ่ขึ้นจะสิไปแนะนำเขาจังซั่นจังซี่เนี่ยผมว่าบ้านเราต้องอย่างนั้นอย่างนี้นะแล้วจะเจริญแต่เจ้าของยังเสียเงินจากการเล่นการพนันพุ่นนะ ไปตามหม่องต่างๆบ่อนคาสิโนหม่องใดมีก็แล่นไปตินะแม่นบ่ อ้าวต่อมา ถูกมิตรอำมาตย์หมิ่นประมาท ถูกมิตรหมิ่นประมาท มิตรที่เขาบ่เล่นการพนันเขาก็สิหมิ่นประมาทเจ้าได้เด้โอ้ยเนี่ยเป็นจังใดเล่นการพนันมึงเป็นจังใดมึงเป็นจังใดเพิ่นว่าซั่น รู้สึกจังใดผู้ลางคนว่าจังซั่น เอ้าเขาก็สิหมิ่นประมาทเจ้าแล้วเพราะว่าเจ้าเล่นการพนันเนาะถ้าเจ้าลองไปยืมเงินเขาเด้ล่ะเอายืมยืมอ่ะกูยืมเงินนะ สามหมื่น นะเอาไปเฮ็ดนั่นเนี่ยเขาสิหมิ่นประมาทเจ้าว่าคนยังสูสิหาเงินใส่มาคืน ถูกหมิ่นประมาทคนยังสูเช่นยังได้เห็นบ่โยมถูกหมิ่นประมาท ดังนั้นเนี่ยคนเล่นการพนัน ประการที่หกสิถูกมิตรถูกอำมาตย์ หมิ่นประมาทได้นะประการที่หกประการสุดท้าย บ่มีไผประสงค์สิแต่งงานนำ เพราะว่าเห็นว่าชายนักเลงเล่นการพนันบ่สามารถสิเลี้ยงภรรยาได้ ไผเล่นการพนันหลายๆนะโยมติดการพนันแต่เป็นหนุ่มเนี่ย สาวใดก็บ่อยากสิมาแต่งงานกับเจ้าย้อนหยังย้อนเขาฮู้ว่าแต่งงานไป โอ้ยกูอด กูอยากแน่นอนบักนี้เล่น เล่นเลขเมิดมือบักนี้เล่นบอลเมิดมือแน่นอนฉะนั้นบ่สมควรสิแต่งงานกับมันแต่งงานไปเฮาก็สิอดเฮาก็สิอยากเฮาก็สิรู้สึกโอ้ยสิอยู่จังใดสิกินจังใดจังซี่นะเขาก็บ่แต่งงานนำย้อนเขาเห็นว่าเจ้านั้นเป็นคนเล่นการพนอกพนัน ถ้าเจ้าอยากมีเมีย เจ้าก็อย่าไปเล่นการพนันเด้ถ้าเจ้าบ่อยากมีเมียอ่ะเจ้าเจ้าโลดเจ้าเสียจังใดอีโลโตเตของเจ้าไปได้หมด นะดังนั้นฝากท่านทั้งหลายไปด้วยอ้าวอันนี้เด้อพุทธเจ้าก็สรุปว่าคหบดีบุตรเหล่านี้แลคือโทษหกประการในการประกอบเนืองๆซึ่งการพนันอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทอันนี้เป็นโทษของการเล่นการพนันเอาสรุปให้ท่านทั้งหลายฟังโทษของการเล่นการพนันหนึ่งผู้ชนะย่อมก่อเวรสองผู้แพ้ย่อมเสียดายทรัพย์ที่เสียไปสาม ย่อมเสื่อมทรัพย์ในปัจจุบันสี่ถ้อยคำของคนเล่นการพนันซึ่งเป็นคำเว้าในที่ประชุมนี่ฟังบ่ขึ้นห้าถูกมิตรอำมาตย์ดูหมิ่นดูแคลน หก บ่มีไผประสงค์สิแต่งงานนำเพราะว่าเห็นว่าเจ้าเป็นนักเลงการพนัน บ่สามารถสิเลี้ยงภรรยาได้เขาก็บ่แต่งงานกับเจ้านี่คือโทษคือภัยของคนเล่นการพนันขอเจริญพร